สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้น้องกิ่งมีรถประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งรุ่นรถอีโก้คาร์มารีวิวให้ชมกันนะคะสำหรับคันที่อยู่ด้านหน้านี้นะ จะเป็นตัว Toyota Yaris a t i v นะ รุ่น 1.2 Sport Premium ค่ะ ปี 2021.22 เลยนะคันนี้ ถือว่าเป็นรถปีใหม่น่าใช้งานด้วยนะ แถมได้ความประหยัดความสปอร์ตสวยหรูด้วยนะ แบรนด์ Toyota ด้วยนะคะ ใช้งานทนทาน warranty ตัวรถเนี่ยสามารถเช็คระยะต่อได้เลยนะคะ รุ่นนี้อะไหล่หาง่ายมาก เพราะศูนย์โตโยต้ามีรองรับได้ทั่วประเทศเลย ใครสนใจหารถรุ่นนี้อยู่อยากได้รถคันเล็กประหยัดน้ำมันนะคะ ติดต่อหาน้องกิ่งได้เลยนะที่เบอร์ 0820726152 วันนี้เราอยู่กันที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ 46 นะคะ เปิดทำการทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเผื่ออยากจะมาดูรถเนี่ยติดต่อมาหาน้องกิ่งได้เลย รุ่นนี้นะคะเป็นตัว a t i v นะโฉมก่อนหน้าที่จะเปลี่ยนหน้าใหม่แล้ว รถปี 2020.21 นะคะ ใช้งานไปแค่ 40,000 กว่าโลเท่านั้น และดูด้านหน้านะ นี่คือรถเข้าใหม่นะคะ ย้ำเลยว่ายังไม่ได้ปรับสภาพ ยังไม่ได้ล้างดูดฝุ่นเลยนะ เอามาถ่ายรีวิวให้ชมกันก่อนนะ รูปทรงนะคะ สวยหล่อโฉบเฉี่ยว แล้วได้เป็นสีเทาดำด้วย เหลี่ยมสันตัวรถสวยๆ คมๆเลย ไฟด้านหน้าไม่มีรอยแตกรอยร้าว รุ่นนี้ได้เป็นไฟ Daytime Running Light มาให้แล้วด้วย ป้ายทะเบียนกรุงเทพพร้อมใช้งานเลย ราคาเปิดตั้งขายนะคะอยู่ที่ 399,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเลย ไม่เกิน 7,000 ค่ะ รายได้ 14,000 15,000 จัดได้เลยนะ กับ Toyota Yaris a t i v คันนี้ เหลี่ยมสันตัวรถสวยๆ คมๆ ชัดเจนเลยนะ เรารับประกันรถเกรด A ค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ ไม่มีกลับสีเปลี่ยนเครื่อง ตัวรถสีไม่มีผิดเพี้ยน ไม่มีรอยบุบรอยชน คันนี้เดิมแท้ได้ล้อแม็กสเปคเดิมโรงงานมาด้วยลายกงจักรนะคะ แทบจะไม่มีริ้วรอยหรือรอยแตกหักแตกร้าวใด ๆ เลยนะ อันนี้จะเป็นล้อเดิมโรงงานเขาเลยนะยางเนี่ยยางปี 2020 นะ เสื่อมสภาพเรียบร้อยเดี๋ยวเปลี่ยนให้เลยทั้ง 4 เส้นนะคะะใครสนใจคันนี้ติดต่อมาหาน้องกิ่งได้เลยนะ ส่วนโครงสร้างด้านในเนี่ยแน่นอนว่านะคะไม่มีผิดรูปแน่นอนเนี่ยรอยเม็ดอาร์คเราเห็นเด่นชัดเลยนะถ้ารถพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำยังไงก็ต้องมีรอยโป๊ะรอยเชื่อมรอยต่อมาอยู่แล้วคุณพี่ขานะและที่สำคัญรถเพชรยนต์นะคะ เราเลือกรถดีๆ รถที่สวยมีคุณภาพมาให้คุณพี่ได้ดูกันอยู่แล้วสำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มมาแล้วนะรอบคันนะคะ แทบจะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะ เป็นยาริสเอทีฟนะ รถสวยประหยัดน้ำมันเครื่อง1,200อีโก้คาร์ค่ะ ใช้เบนซินล้วนรถไม่เคยติดแก๊สมาเลย ติดฟิล์มมาให้แล้วด้วยรอบคันนะคะ คิ้วกันสาดใส่มาให้พร้อมเลย กระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นสีดำนะ จะแตกต่างกับสีตัวรถ เพราะว่าสีตัวรถเนี่ยเขาจะเป็นสีเทาดำเนาะถ้าเห็นตรงนี้อาจจะไม่ค่อยเงาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะรถเขายังไม่ได้ล้างเลยนะคะ อันนี้เอามารีวิวให้ดูก่อนนะ ตามเหลี่ยมสันขอบประตูนะคะ นี่ไม่มีผิดรูปไม่มีคดมีงอนะ สวยๆเลยค่ะ มีเบ้ามือกันรอยมาให้นะ รุ่นมือเปิด Smart Entry นะคะ นี่และมีปุ่ม Engine Start มาให้ด้วย แล้วดูคันนี้นะ มีพรมมาให้ด้วยรอบคัน เจ้าของเดิมดูแลดีมากค่ะคันนี้นะรถปี 2020 จดปี 2021 นะ เครดิตดีดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59%เท่านั้นเลย ในส่วนของระบบการ safety นะคะ รุ่นนี้มีตัวป้องกันรถออกนอกเลนมาแจ้งเตือนการชนท้ายกันลื่นกันไถลมีให้พร้อมเลยนะคะ แถมได้พวงมาลัย multifunction ใช้งาน control จากพวงมาลัยได้เลยนะเรือนไมล์หน้าจอนะ แสดงผลชัดเจนไม่มีรอยแตกร้าวใดๆ เลขไมล์40,000 กว่าเท่านั้นเลยคุณพี่ขาคันนี้นะ จอ touch screen เชื่อมต่อกับกล้องมองหลังนะคะ เป็นจอแท้ของ Toyota ด้วย ระบบแอร์เนี่ยได้เป็นออโต้ให้แล้วเรียบร้อย คอนโซลด้านหน้าไม่มีรอยแตกหักไม่มีรอยด่างพร้อยเลยนะ รวมถึงตัวเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังสีดำด้วยเลยนะ ไม่มีรอยถลอกฉีกขาด สวยมากเดิมมากคันนี้นะ เหมาะมากค่ะถ้าใครอยากจะได้รถคันเล็กๆ เอาไว้ใช้งานนะคะ สอบถามมาหาน้องกิ่งได้เลยนะ เบอร์ 0820726152 add ไลน์มาที่เบอร์นี้ก็ได้นะคะ น้องกิ่งส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้เผื่อต้องการสอบถามหรืออยากทราบข้อมูลตรงไหนเนี่ยก็แจ้งได้เลยนะตัวปรับกระจกออโต้ทั้ง 4 บานมีระบบ central lock นะคะ เปิดปิดหรือปรับซ้ายขวาได้เลยเป็นระบบแบบไฟฟ้านะ กับคันนี้นะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อหาน้องกิ่งเบอร์ 0820726152 เดี๋ยวส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้สำหรับ Yaris ATIV นะ เป็นรถเก๋งอีโก้คาร์คันเล็กน่าใช้นะคะ เหมาะมากถ้าใครจะเอาไว้ใช้ขับทำงานนะหรือว่าเอาไว้รับส่งลูกไปโรงเรียนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ตอบโจทย์นะ เพราะราคาตั้งขายอยู่ที่ 399,000 บาท แต่ได้รถปี 2020 นะคะ รุ่น 1.2 Sport Premium ด้วยนะคันนี้ก็เป็นตัวท็อปเลย ไม่ได้มีเข้ามาให้เห็นบ่อยๆนะคะ และจะบอกว่าสีสวยมากนะคะ ถ้าได้เห็นรถจริงแบบที่น้องกิ่งเห็นอยู่ตอนนี้นะสเกิร์ตติดมาให้รอบคันได้แถมได้สปอยเลอร์มาด้วยเลยนะคะ อักษรสัญลักษณ์เนี่ยติดอยู่กับตัวรถชัดเจนมากเลยนะ ไม่มีรอยแกะรอยถอดเลยนะคะ ส่วนของไฟท้ายเป็นไฟ LED สีแดงทับทิมแบบนี้ไม่มีรอยแตกหักแตกร้าวนะ ไม่มีรอยละอองน้ำเข้าเลย มาดูที่เหลี่ยมสันฝั่งด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะคะ ดูช่องไฟต่างๆของตัวรถนะ ประตูไม่มีตกร่องตกขอบ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแผงประตูมาแน่นอน เป็นรถสวยที่น่าใช้สุดๆเลย แถมได้เป็นรถแบรนด์หลักด้วยของแบรนด์โตโยต้าเลยนะ เป็นรถน้องเล็กเลยก็ว่าได้คันนี้ ภายในเบาะหนังสีดำไม่มีรอยถลอกฉีกขาดสายเข็มขัดนิรภัยใส่มาให้ครบทุกที่นั่งค่ะ เราไม่มีการย้อมแมวรถขายนะคะ เราการันตีโครงสร้างให้มีรับประกันหลังการขายให้พร้อมเลยเนาะ service ต่างๆ มีให้ครบเซตเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ถ้าใครหารถประหยัดน้ำมันนะคะ อยากได้รถสวยๆ รถคุณภาพเกรด A นึกถึงน้องกิ่ง นึกถึงบริษัทเพชรยนต์ได้เลย เราเปิดมายาวนานมากๆแล้วนะ เข้าปีที่ 26 แล้ว เชื่อมั่นและไว้ใจได้เลย แถมมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านนะ เผื่อลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดแล้วอยากได้รถสวยๆ จากทางบริษัทเพชรยนต์ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลย แค่เตรียมเอกสารไว้ที่บ้าน สอบถามข้อมูลน้องกิ่งได้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะสำหรับตัว Toyota Yaris a t i v นะ 1.2 Sport Premium ปี 20 จด 21 ค่ะ คันนี้เลขไมล์ใช้งาน 40,000 นิดๆนะคะ 40,000 กว่ากิโล กับราคาตั้งขายอยู่ที่ 399,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ประมาณ 6,000 กว่า 7,000 เท่านั้นเลยอะถ้าสนใจโทรมาได้ แอดไลน์มาได้ เบอร์ 0820726152 ร้านเปิดทำการทุกวันเผื่ออยากจะมาดูรถจริง รีบติดต่อรีบทักเข้ามาก่อนที่รถจะติดจองนะคะ บอกเลยคันนี้สวยมากตรงปกมากสภาพนางฟ้าเลย ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ